โยมาอยู่กันในเกม ROGUE Company กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ว่าจะมาเล่นตัวใหม่หน่อยนะครับ ไม่ใช่ตัวใหม่ ตัวที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ มันเป็นตัวเก่าแต่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ผมยังไม่เคยเล่นเลย ไม่ใช่ไม่เคยเล่น ยังไม่เคยซื้อนะครับ เนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะครับ ตัวที่มีชื่อว่าทารอนนะครับ ตัวนี้เคยทำไปแล้วนะ ตอนนั้นเปิดให้เล่นฟรีอยู่ ผมก็ เคยทำไปแล้วว่ามันแบบความสามารถอะไรเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ ผมมี skin แบบร่างโหดอยู่ด้วยนะ Lone Wolf Talon เนี่ย skin แบบพ่อมดเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันโหมด Strike Out สักหนึ่งตา ครับผมว่ามันจะโหดหรือเปล่า จัดไป มาอยู่กันในเกมไปเรียบร้อยนะครับ อยู่กันในด่านอีคารัสอิตาลี ด่านที่เล่นไปเมื่อวานเล่นกับตัวตัวชูไปเมื่อวานนะครับ มาเล่นกับตัวนี้ต่อ นี่นะหน้าตาต้องให้ดูไหมนี่นะครับ หน้าตาค่อนข้างเท่ตัวเนี้ย ตัวที่แบบเท่ที่สุดละสำหรับผมนะ บวกกับ skin เนี้ยโคตรโคตรเท่เลย ไอ้หนุ่มแบบเกาหลีตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นคนเกาหลีเอ้ยไม่ใช่เลย คนญี่ปุ่นปะน่าจะคนญี่ปุ่นมั้ง นะครับ skill มันก็คือแบบ โยนนะเนี่ยกุญแจนะครับ ถ้าโยนไปใกล้ๆเราสามารถเก็บปืนมาได้แบบ ไม่ต้องวิ่งไปเก็บที่ปืนนะเราสามารถดูดปืนมาได้หรือว่าดูดของมาได้ ปาไปก่อนนะครับ ดูนะเก็บระยะไกลแล้วก็โยนไป โอ้โหแม่งยิงอีก ผมเห็นนะ เดี๋ยวรอน้ำพิษมันหมดก่อนดีกว่ามั้ง ตาย อย่ายิง อย่ายิง อย่าเก๋า อย่าเก๋าถ้าไม่อยากเหงาถ้าไม่อยากเหงาอย่าเก๋าไม่อยากเหงาอย่าเก๋าไม่อยากเหงาอย่าเก๋า ไม่อยากเหงาอย่าเก๋าไม่อยากเหงาอย่าเก๋าไม่อยากเหงาอย่าเก๋าบอกไปแล้ว ไม่เคยฟังอาจารย์ อาจารย์เต่าไม่เคยฟังอาจารย์เต่าเลย โอเครอมันมา มาถึงเก็บไปสี่เลยอ่ะคิดดูเนี่ย ของจริงหรือของปลอม fake fake or real จะไปเอ้ยมันหายหมดเลยว่ะ สงสัยจะกลัวแบบขี้ขึ้นหัวเลย กลัวแบบหัวโหดเลยมั้ง มาแล้วมาละ อะไรของมึงเด็กทำตึง มีคนมา มีคนมา ว้าย โอ้โหน้ำพิษแม่งร้ายแรง อันตรายร้ายแรง โอเคผมโยนนี่ไปมันสามารถมองเห็นคนได้ด้วยนะครับ เห็นปะ มันสามารถมองเห็นคนได้ด้วย แบบคนที่อยู่ในแบบใกล้ๆกุญแจเราอ่ะมันจะสามารถมองเห็นนะครับ เจอโอ้โหไปไหนหมดวะเอ้า แม่งอยู่หลายที่หลายทางเกินนะสัส หลายที่แรกหลายทางเกินนะสัสเชิญไปในครัว เชิญไปในครัวเชิญไปในครัวโอเคได้ผมไว้ ผมจะเชิญมันไปในครัวแล้วเมื่อกี้ว้ายเยอะชิบหายเลยเฮียเนี่ย อุ้ย อุ้ยเก่ามากๆ เก่ามากๆร้อยรากปลาดุกโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ไม่เป็นไรต่อให้มันบ้างนะครับผมยิงมาเจ็ดตัวละ ยี่สิบตัวนี่ไม่ขี้เหร่นะผมบอกเลย โหมดนี้ด้วย โหมดนี้เล่นไม่ยากเท่าไหร่
Show yourself.
มาตรงนี้ไม่มีคนนะครับผมสงสัยมันไปอยู่ตรงนี้หมด กูว่าแล้วมันต้องอยู่กูว่าแล้วมันต้องอยู่อะไรเลือดเหลือหนึ่งอีกแล้ววะ กูเริ่มเบื่อแล้วเลือดเหลือหนึ่งเนี่ย ไม่ไม่ตายหาสักทีเฮีย <coughs> คือผมคิดว่ามันตายแล้วนะผมเลยหยุดยิง เชี่ยนี่อะไรของมันนะ ตายไปเลย โชโง่ไอ้สัส โชโง่โชเออโชเฟอร์ โชโง่โชเออโชเฟอร์มั้ง มีคนมาอะไรของอื้อหือ แม่งขึ้นมาอีกผมกะจะแบบให้มันผมอยากให้มันขึ้นมานะอะไรเมื่อกี้ ให้ตัวก๊อกสองเนี่ยคือแบบผมอยากยิงมันเพิ่มไง โอ้ ทีมกูเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ฟ้องตายหรือไง ไอควายไทย สวย ควายไทยควายอังกฤษ โยนไว้ครับผมมาละ เก่ามากเหรอไอ้รากแมวไอ้รากปลาดุก โอ้แย่งกูละ เนี่ย ก็เป็นซะอย่างเนี้ย ก็เป็นซะอย่างงี้ โอเคชนะไปครับผมราวแรกก็จะไปสิบตัวละ ค่อนข้างจะแบกอยู่นะ โอเคดอกบอลโชว์ไปดิ มาต่อครับผม เอาอะไรมาเล่นดีวะตัวนี้มีแค่ยิงเติมเลือดหรือไม่ยิงเติมกระสุนนะครับเอาปืนให้เต็มก่อนดีกว่ามั้ง หรือว่าระเบิด ระเบิดเถิดเทิงไปเลยก็ได้นะ จัดไปพูดแล้วรออะไรอ๋อ มารับได้ไม่เต็มอีกเหรอวะระเบิดเนี่ย อ๋อเออลืมไปมารับได้ไม่เต็มอยู่ละ ขั้นแรกเราต้องมีหมื่นห้าถึงจะอัพระเบิดเต็มเพราะว่า มารับขั้นละห้าพันไง ลืมลืม อันนี้แบบจำไม่ได้ จำได้แหละแต่ลืม อ๋อจำได้แต่ลืมคืออะไร จำได้แต่ลืมก็คือจำไม่ได้หรือเปล่า หรือว่ามันยังไงไม่รู้ <laughs> กูมั่วไรสัตว์
Show yourself.
กูรั่วไรสุด ไอวิสุทธ์ ไหนวิสุทธ์มันอยู่ไหน ไอวิสุทธ์กษัตริย์ วิสุทธ์ไอหน้าหนังสัตว์ อย่าให้กูรู้ว่ามึงทำแบบนั้น อย่าให้กูรู้ ว่ามึงทำแบบนั้น ไหนใครยิงเพื่อนใครยิงเพื่อนกู ใครยิงเพื่อนกูรู้หรอ
Come out, come out wherever you are.
เพื่อนของกูรู้นะอย่ามา แตะ อย่ามาแตะแบบเบาๆเฮ้ยเจอหนึ่ง เจอหนึ่งลงไปกอง ลงไปกองได้แต่มอง ไอ้ลูกของไอ้ลำยองเจอหนึ่งอ๋อไม่ใช่ เชี่ยเอ้ยมันอยู่ไหนวะ ปาน้ำพิษมาอีก แอบไปแอบไปโอ้โหมันยังเห็นกูอีกแล้ว บ้าบอไอ้สัตว์ไอ้ พวกขายหมูยอ จะไปสิบสี่ตัวละ ยิงเยอะนะแต่ละแต่ละราวแต่ละราวนะ อะไร <coughs> ห้าวไม่เลือกที่สัตว์คลี่เต็มกางเกงเนี่ยโอ้โห ตายละกู ไปเอา ซี โฟร์ มาหน่อยละกัน ซี โฟร์ ซี ไฟว์ ซี ซิก จัดไป เฮ้ยเหมือนจะแพ้ว่ะมึงเอาดีๆดิ มึงจะโชว์โง่หาโพร่งมึงนักหนาหรือไงทุย อะไรของมึงเล่า โอเค คนอย่างกูเนี่ยมันตายยาก คนดีๆมันตายยากครับผม คนผีๆแบบนี้มันตายง่ายเห็นปะ คนเปรตเปรตไอ้สัส
Scanners active.
อุ๊ย มันเห็นเรา เมาเห็นลัน เมาเห็นถั่วลันเตา เมาเห็นถั่วลันเตาถั่วลันเตานะ ไปก่อน เขาเรียกว่าชั้นเชิง ชั้นเชิงอ่ะ Rank Experience ชั้นประสบการณ์ ชั้นประสบการณ์ไอสัตว์ไอจานไอจานเตา <laughs> ทำเป็นคนดีทำไปชุบทำไปชุบทำไปจุบไอจานไอจุบปะจุบ โอเค มาจุบปะจุบใกล้ๆไอสัตว์ โดนกูไล่ไปแดกหญ้า มายี่สิบเอ็ดตัวละ บอกแล้วเราอย่าไปกลัวตัวแบบเนี้ย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้รู้เหลืองรู้เหลืองรู้น้ำเงินรู้เหลืองรู้น้ำเงินโอ้โหควายเอ้ยไม่ตาย ระเบิดผมว่าไม่เต็มไงถ้าระเบิดผมว่าเต็มก็ว่ากันไป อีกหนึ่งเรื่อง อีกหนึ่งสตอรี่ อีกหนึ่งราว โอเค ไปต่อดีกว่าเอาออกเกมหนีเลยโอ้ไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะจะ อะไรอะทีมมันโดนผมยิงจนไม่ไหวจะเคลียร์ครับผมดูดิ <laughs> กระจอกงอกง่อยครับผมออกเกมหนี นี่แหละพวกกระจอก บอกมันเอาไว้ อยากจะรู้จริงๆแค่อยากจะรู้เอาไว้ มา ยี่สิบเอ็ดตัวละ นี่ขนาดผมแบบอัพของอะไรยังไม่ได้เต็มเยอะนะครับเนี่ย แพนเดสเต็ปยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ โอเคโดนทารอนยิงออกเกมยิงออกเกม ไม่นักเลงหัวไม้นี่แหละเขาเรียกว่าไม่นักเลงหัวไม้ครับผม นักเลงหัวเหล็กหรือเปล่า หรือว่าหัวพลาสติก เจอ อะไรวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
That was quick.
ตายคาตีนเขาเรียกนี่แหละคนตายคาตีน
Not yet.
อ๋อได้นะ ก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูรอดู ขึ้นมาปุ๊บกดระเบิดตายปั๊บ <laughs> โคตรเท่เลยเย่เคส อุ้ยหลังไอสัตว์เหี้ยนี่เกาะมันเยอะด้วย อย่าไปทะลึ่งกับมันเยอะครับผม ต้องเล่นเชิง เชิงอ่ะ รู้จักเชิงเปล่า เชิงมวย อุ้ยเย็ดเป็ดปลาแฝด ปลาแฝดไอเย็ดเป็ด โอเคล่วง โอเค รอตรงไหนดีวะ เสียงมีคนมานะ หน้าเราเลย หรือเปล่า
Show yourself.
ชวนไปดู มั่วแล้วกู โอเค ตัวนี้ก็เท่ โยนแม่กุญแจ โยนแม่โยนพ่อกุญแจ โยน mother กุญแจ โยน daddy กุญแจ โยน motherfucker กุญแจ
Come out.
อุ้ยนี่ไง กูว่าแล้วไอสัตว์เนียน เนียนไอสัตว์ จะเนียนแต่เรียนมาน้อย เรียนมาน้อยสอยประสบการณ์ โอ้โห อย่านะมึง
Lethal out.
กด เอาไม่ตายอีก โอ้โห ติดต้นไม้ครับผม ใครเอามาวาง
Enemies have five lives left.
ไอ้สัตว์
Keep up the pressure.
ใครเอาต้นไม้มาวาง เอ้ย มันชุบกันได้ไง มันทำแบบนั้นได้ไง อยากรู้ แค่อยากจะรู้เอาไว้ มันว่ามันทำแบบนั้นได้อย่างไร อุ๊ย ระเบิด โอ้โห เต็มทีน นี่แหละที่เขาเรียกว่าเต็มทีน เต็มทีนนะเด็ก เต็มเด็กวัยรุ่นอะ วัยรุ่นวัยทีน วัยโจ วัยโจ วัยข้าวหลาม นี่แหละ นี่แหละวัยโจ วัยข้าวหลาม วัยโจ วัยข้าวหลาม วัยโจ วัยข้าวหลามหรือเปล่ามึง นี่เหรอ นี่เหรอวัยข้าวหลาม นี่เหรอวัยข้าวหลาม วิ่งไปไหนเล่า วิ่งให้มันไกล คนไทยเหมือนกันจะวิ่งให้มันไกล ได้นะ ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวรู้นะ เดี๋ยวรู้นะ จ๊ะ
Come out wherever you are. Lethal out.
กด ไม่ทันแล้ว เลือดมึงเหลือแค่นั้น มึงจะไปทันกับอะไร อุ๊ย โดนไวโจไว้ข้าวหลามยิงไวสัตว์ บอกแล้วจะทำไปเล่นกับทุกเรื่อง สามสิบสองตัวละ <laughs> ที่จริงเยอะกว่านี้นะเนี่ย แต่ทีมมันออก ออกซับแบบหนึ่งคนไง เกรงกลัวบารมี บารมีแบบบารมีคลาว บารมีตัวตลก บารมีตัวตลก บารมีคลาว บารมีตัวตลก บารมีตัวตลก จัดไป สามสิบสี่ ตัวเน้นๆ ไม่เผื่อแผ่ครับผม
Never a doubt in my mind.
โดนทารอนกูยิงไปแบบไม่เผื่อแผ่ <laughs> ไม่เผื่อแผ่ใครจริงๆ คนมันเท่แบบไม่เผื่อแผ่ใครจริงๆ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับผม เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมไปละ